ในการเดินทางนี้ พวกท่านจะเป็นศิษย์คนแรกของเรา
เป็นบุญของเราแล้ว
ความไม่รู้ ทำให้ ยิ่งถูกพวกท่านจะเป็นศิษย์คนแรกของเรา
ยิ่งเข้าใจผิดยิ่งกังวล
เป็นบุญของเราแล้ว
ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความสับสนความอิจฉา ความไม่รู้เป็นส่วนหนึ่งของความไม่รู้
ความกลัว
มายาล่อหลอกในที่ตรงข้าม มันมีสองหน้า ทำให้จงอยู่ตรงกลางท่านจะเป็นศิษย์คนแรกของเราเหนือ
ยิ่งพวก ยิ่งเข้าใจเหมือนกับยิ่งกังวล
เป็นบุญของเรา
อย่าให้ร่างกายอดอยาก หรืออย่าสนองกิเลสของมัน
เป็นบุญของเรา
จงแน่วแน่อยู่ตรงกลาง เมื่อเราตระหนักถึงความชั่วร้ายจากมายา ความกังวลทั้งหมดก็จะหายไป เราจะสัมผัส ความรักและการยอมรับ ความรู้สึกทั้งสองอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อมีความรู้สึกนี้ เราจะไม่รู้สึกเกลียดใครอีกเลย แม้แต่คนที่โหดร้ายกับเรา เราก็จะไม่รู้สึกเกลียดเขา แต่ในทางตรงกันข้าม เราจะพยายามวิเคราะห์คนคนนั้น ในแง่ของทางโลกที่ยังมีสิ่งให้ยึดติด เมื่อประตูแห่งความรู้เปิดขึ้น ความกรุณาเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา ความคิด สร้างภาพลวงตาในสมาธิ ปัญญา แยกความจริงระหว่างเป้าหมายและสิ่งอื่นๆมัน อยู่ในตัวข้าและตัวท่าน และมันทำให้เกิด ความเข้าใจผิดในชีวิต มนุษย์ มีเรื่องราวต่างๆเพราะอารมณ์ ความโลภ การยึดติดและความปรารถนาจับเราไว้ วงจร ของการเกิดการแก่ การเจ็บและการตาย ทำให้ความคิดฝังอยู่ในใจของเรา ฝังแน่นไม่ไปไหน จงสลัด ภาพลวงตาทิ้งไปซะ เมื่อเรา ออกจากภาพลวงตาได้ ชีวิตของเราจะเป็นอิสระ และไม่ถูกคุมขัง ด้วยการ มีศีลสมาธิและปัญญา อริยสัจสี่คือความจริง เมื่อมีการเกิด ความทุกข์ จะเป็นเงาติดตามตัวของมนุษย์ ข้อ 2 เหตุผลของความทุกข์ คือการยึดติดกับบางสิ่งไม่ปล่อยวาง บางสิ่งซึ่งจะเลือนหายไป แล้วหนทางคืออะไร ข้อ 3 ที่สำคัญ เราต้องเข้าถึงการไถ่บาป ตั้งตนอยู่บนทางสายกลาง สิ่งใด ที่มันเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย จงวางตนอยู่ระหว่างเรื่องทั้งสอง ข้อ 4 ความทุกข์ทั้งหมด จะแตกหักบนหนทางนี้ และท่านจะเห็นความจริงอันสูงสุด
นี่คือหนทางอะไร
มรรคมีองค์แปด ผ่านหนทางนี้ ปัญญาเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ ประพฤติชอบ ประกอบสัมมาอาชีพชอบ มานะชอบ มีสติชอบ และสุดท้ายมีสมาธิชอบ ข้า คือพุทธะ
बुद्धं शरणं गच्छामि।
ข้าคือศาสนา
धम्मं शरणं गच्छामि।
หนทาง ที่ข้าค้นพบ จะเป็นหนทางสู่อิสรภาพของมวลมนุษย์ทั้งหลาย
संघं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, बुद्धं शरणं गच्छामि।
เหมือนแมงมุมที่ปล่อยใยบางๆเพื่อถักทอเป็น ใยแมงมุมที่สวยงาม เหมือนกับธรรมชาติ ที่สร้างโลกอันงดงามนี้ด้วยการราดรสสติปัญญา
บนโลกอันงดงามนี้ วาจาของพุทธะเรื่องศาสนาจะสะท้อนออกไปทุกทิศทางและมนุษย์ทุกคนจะตื่นขึ้น
ทุกคนที่อยากเชื่อมโยงกับศาสนา ประตูของเราจะเปิดต้อนรับพวกเขาทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นคนวรรณะไหนก็ตาม ไม่มีการแบ่งแยกเด็ดขาด
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง หลายศตวรรษแล้วที่คนข่มเหงคนโดยพื้นฐานทางศาสนาวรรณะและเพศ ตอนนี้ทุกคนเท่าเทียมกัน ทุกคนมีสิทธิ์รู้ความจริงอันสูงสุด เหมือนที่พวกเราได้รับรู้
ทุกอย่างเป็นสิ่งชั่วคราวเป็นมายา ชีวิตคือสิ่งที่น่าชังที่สุด ปล่อยข้าสิ ปล่อยสิ ปล่อยข้าปล่อยสิ จะเป็นใครจะมาหยุดข้า ชีวิตข้าข้ามีสิทธิ์
ไม่ แม่ของเจ้าต่างหากมีสิทธิ์เพราะนางให้กำเนิดเจ้า พ่อของเจ้าต่างหากมีสิทธิ์ เพราะเขาเลี้ยงเจ้ามา มีหลายอย่างที่มีสิทธิ์ เพราะทำให้เจ้ามีวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีสิทธิ์ในตัวเจ้าทั้งนั้น ลุกขึ้นเถิด มันเป็นแค่อารมณ์เพียงชั่ววูบเจ้าเย็นลงหรือยัง
ไม่ใช่ชั่ววูบ ข้ามีทุกอย่างในชีวิต ความสุขมั่งมีความสำเร็จ ข้าสนองตัวเองได้ แต่ทั้งหมดมันไม่จีรัง ทุกครั้งที่ข้ามองตัวเอง ข้าพบแต่ความมืดมนไร้ทาง ข้าพบแต่ความเจ็บปวด และข้าก็ พบแต่ความโดดเดี่ยว ข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
เมื่อความปรารถนาได้ตื่นขึ้น เราจะรู้สึกพอใจเมื่อตอบสนองมันได้ และเมื่อสนองความต้องการแล้ว หัวใจเราจะรู้สึกโดดเดี่ยวอีกครั้ง รู้ไหมว่าทำไม เมื่อเจ้าปรารถนาบางสิ่ง มันคือความฝัน เมื่อสมความปรารถนา หัวใจจะเข้าใจว่ามันเป็นความฝัน เจ้าเก็บมันไว้ไม่ได้ และมันจะหลุดลอยไป
ชีวิตไม่มีอะไรยั่งยืนเลยงั้นเหรอ
มีสิ จงไม่พอใจกับความต้องการความสุข จากโลกภายนอก อะไรเลย เจ้าต้องเรียกสติกลับคืนมา
ท่านเป็นใคร แล้วท่านรู้ได้ยังไง
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं।
ดวงตาเจ้าน่ะมืดบอด และต้องการเห็นเพียงแต่ความมืด แต่มนุษย์เรานั้น สามารถเห็นโลกได้ตามที่ใจตนต้องการ
เป็นความจริง ท่านคือผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จริงๆข้ามีความเศร้าภายใน ข้าชื่อยัสสะ ข้าเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยและมั่งคั่ง ชีวิตของข้าไม่ได้ขัดสน ข้าสนุกกับความสุข ข้าสนองกิเลสของตัวเอง แต่ว่าภายใน ข้ายังรู้สึกเศร้า มันทำให้ข้ายิ่งอ่อนแอ
มีหลายคน ทรมานกับความเจ็บป่วยทางกาย ต้องอยู่กับความยากจน ได้รับความอยุติธรรม แต่ก็มีคนจำนวนเท่ากัน ที่ทรมานกับการเจ็บป่วยทางใจ ลองมองดูรอบๆสิยะสะ
ช่างสวยเหลือเกิน
ตอนที่เจ้ากำลังจะโดดนั้น ทำไมถึงไม่เห็นความงามนี้
เพราะข้าไม่พร้อมที่จะเห็น ข้าอยากฟังแต่เสียงสะท้อนของความทุกข์เท่านั้น
แต่ตอนนี้เจ้าสงบแล้วเจ้าควบคุมมันได้ แต่ธรรมชาติไม่เปลี่ยน มันยังเหมือนเดิม สายตาเจ้าต่างหากที่เปลี่ยน อะไรที่มากเกินไปถึงจะเป็นความสุข มันก็มีแต่เพิ่มความทุกข์ เพราะงั้นจงเดินทางสายกลาง แล้วเจ้าจะเห็นทุกอย่างอย่างที่เป็น เจ้าจะพบความสงบภายใน
ท่านรับข้าเป็นศิษย์ได้ไหม
เราใช้ชีวิตเรียบง่าย เรานอนกันบนพื้น และเราก็กินเท่าที่คนจะให้ทาน
ข้าพร้อมบำเพ็ญตน ไม่ต้องหรูหรา แต่ว่ามีแบบแผน
ทุกคน ที่เกิดมาบนโลกนี้ มีสิทธิ์ได้รับความรู้ทุกคน เขาแค่ต้องออกเดินก้าวแรก
ข้าพร้อมแล้ว
เจ้าตัดหัวตัวเองได้ไหม
ข้าพร้อมที่จะทำเช่นนั้น
การตัดหัวตัวเองที่ข้าหมายถึงนั้น ข้าหมายถึงการฆ่าศักดิ์ศรี และยกตัวตนของเจ้านั้น ให้กับอาจารย์ของเจ้า
ข้าไม่เคยนึก ไม่เคยฝัน ว่าจะได้เห็นลูกชายข้า แต่งตัวแบบนี้
เจ้าอยากเห็นเขาตายเหรอ ลูกชายเจ้านะคิดจะฆ่าตัวตาย
ฮะ
ข้าต้อง ขอขอบคุณท่านมาก ที่ช่วยชีวิตลูกชายของข้าเอาไว้ ข้าเศร้าใจเหลือเกิน ข้าฝันอยากเห็นยัสสะได้เป็นหลายสิ่งหลายอย่าง
ข้าเหนื่อยที่จะวิ่งตามฝันพวกนั้นท่านพ่อ ข้าเคยอยู่อย่างไร้จุดหมายและไม่มีเหตุผล แต่วันนี้ข้ามีเป้าหมายในชีวิตแล้ว
วันนี้ เขาตัดขาดตัวเองจากความโลภและการยึดติดของชีวิต เขาได้เกิดใหม่แล้ว เขาเลือกหนทางนี้ด้วยตัวเอง เขาจะเข้าใจปริศนาแห่งชีวิต เขาจะกลายเป็นผู้รู้ เขาจะได้รับความสุข และห่างไกลจากความทุกข์และสุขทั้งมวล เจ้าคาดหวังให้ชีวิตลูกของเจ้าเป็นยังไงเล่า
ชีวิตที่เขา มีความสุขเจ้าค่ะ
อ๋อ ชีวิตที่เจริญก้าวหน้า
ท่านแม่ ท่านพ่อ ความสุขความเจริญของข้า อยู่แทบเท้าของเขาแล้ว อนุญาตข้าเถอะ
นี่อาจเป็น บาปในชาติก่อนของข้า
ทำไม ถึงได้เป็นบาปล่ะ หลายศตวรรษแล้ว ที่เราเอาแต่โทษบาปของตัวเอง คัมภีร์และกูรูบอกเราเรื่องนี้ พวกเรา บูชาพระเจ้า ถวายชีวิตสัตว์ แต่ข้าว่าหยุดเสียเถอะ เจ้าคือเหตุผลของบาปของตน และเจ้าเท่านั้นคือประตูสู่การไถ่บาปของตน
ต้องทำยังไง ข้าถึงจะเป็นศิษย์ของท่านได้
ประพฤติตนให้ดีงาม มีหลักอยู่5ประการ ข้อแรก ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใด เพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้า เมื่อหยุดพรากชีวิต เจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเอง ข้อ2ห้ามลักทรัพย์ผู้อื่น จงเข้มแข็ง มากกว่าที่จะอ่อนแอ ข้อ3ห้ามทำผิดเรื่องชู้สาว จงซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตนเอง ข้อ4ห้ามพูดปดมดเท็จ จงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไป ข้อ5ห้ามเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย หนทางของข้าง่ายแค่นี้ แต่ทำได้ยากนะ
ทุกสิ่งที่ท่านพูด เข้าใจง่ายแม้แต่คนธรรมดาอย่างเรา ข้าและสามีข้า ขอบวชเป็นศิษย์ของท่านได้ไหม
ข้าไม่เคยบังคับใคร ให้ทิ้งทางโลกเพื่อเป็นศิษย์ของข้า นี่คือความต้องการของยสะเอง พวกเจ้า ถึงจะใช้ชีวิตไปตามปกติ ก็เป็นสิทธิ์ของข้าได้นะ นี้ ข้าจะไปที่เมืองมคธ
วันนี้เลยเหรอ
ข้ารับปากพระเจ้าพิมพิสารแห่งเมืองมคธ ว่าเมื่อใดที่ได้รับความรู้อันสูงสุดข้าจะกลับไปแบ่งปันความรู้กับเขา ทำไมมีผู้คนมากมาย
ตอนนี้เพื่อนๆของยัสสะ ตัดสินใจที่จะมาบวชเป็นภิกษุเหมือนกับเขา
ข้าไหลไปเหมือนสายน้ำของแม่น้ำใหญ่ มีลำธารมากมาย เกิดขึ้นเพราะสายน้ำนี้ ถ้าพวกเขาอยากจะเป็นภิกษุ พวกเจ้าก็ให้ความรู้พวกเขาด้วยเถิด
แต่ท่านควรนำทางให้เราก่อน
ทุกคนเข้ามาได้ คนที่ต้องการบวชเป็นภิกษุ ต้องปรงผมตัวเองและโกนให้เกลี้ยง ต้องนุ่งห่มจีวรสีส้ม ต้องนุ่งผ้าในลักษณะแบบนี้ และเปิดไหล่ขวาเอาไว้ ต่อไปหนึ่งในศิษย์คนแรกๆของพุทธะจะเป็นคนให้ประสาพร ในการรับพรจะต้องคุกเข่าลง ใครก็ให้พรเจ้าได้ แต่สำหรับเจ้านี่คือพรของพุทธะ ทุกคนที่จะรับพรแล้ว ต้องวางมือประสานกันเหมือนดอกบัว ข้าขอพึ่งพาพระพุทธเจ้า
बुद्धं शरणं गच्छामि।
ข้าขอพึ่งพาพระธรรมซึ่งเป็นหลักของศาสนา
धम्मं शरणं गच्छामि।
ข้าขอพึ่งพาพระสงฆ์ผู้ที่เป็นเพื่อนร่วมความรักและความเมตตา
संघं शरणं गच्छामि।
เมื่อจะพูดครบ3ประโยคเท่ากับเจ้าได้บวชเป็นภิกษุ เป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำที่มีชีวิตชีวา และตัดสินใจจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุข
ตอนที่ข้าไม่อยู่ จงปฏิบัติตามเช่นนี้ เจ้าสามารถทำการบวช ให้กับภิกษุใหม่ได้ ผู้ที่อยากบวชเป็นภิกษุ แต่ไม่สามารถมาที่นี่ได้ พวกเขาสามารถเป็นภิกษุในหมู่บ้านตัวเอง ในครอบครัวตัวเอง และท่ามกลางมิตรสหายของพวกเขาได้ จงทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุด และการเป็นศิษย์นั้น ไม่ใช่เพื่ออวดอ้างคนอื่น จงอย่าทำเยี่ยงนั้น ภิกษุทั้งหลาย วันนี้เรา มีความรับผิดชอบใหญ่หลวง เพื่อแสดงหนทางแห่งอิสรภาพแก่มวลมนุษย์ วันนี้ เราต้องบอกลากัน เราจะแยกย้ายไปทั่วสารทิศ ห้ามสองคนไปทางเดียวกัน ความจริงอันสูงสุด ที่ข้าถ่ายทอดจากประสบการณ์ของข้านั้น เจ้าต้องส่งต่อ ข้อความให้กับมนุษย์ทุกคน
ท่าน มาจากทางนี้เหรอท่านมุนี
เห็นผู้หญิงวิ่งมาทางนี้หรือเปล่ามุนีอืม
อืม
ไม่เห็น
อ่ะ
อืมทำไมอ่ะ
อ่ะ เออ
นางเป็นแม่มด
อ่ะ
เมื่อคืนนางให้เราดื่มเหล้าและทำให้เราหมดสติ
พอเช้ามาเราก็นั่งขโมยทรัพย์สินเราไป
โดยไร้เหตุผลเหรอ
ท่านมุนี เรา พานางไปวารัณสี เพื่อเสพสมเนี่ย
อืม
นางช่วยลดทอนภาระของเจ้า เจ้ายังจะเอาภาระจากนางอีกเหรอ
ความสวยของนางปล้นเราไม่งั้นคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้แน่
สวยจริงๆนางสวยมาก
และตอนนี้นางยังคงปล้นเจ้าอยู่
อ่ะ
ฮะ
อ่ะอืม
นางเคยปล้นเจ้ามาแล้วในอดีต และยังปล้นเจ้าในปัจจุบันด้วย บอกข้าหน่อยสิ เจ้าคิดว่ายังไง นางห่วงเรื่องของเจ้ามากเท่าที่ เจ้าห่วงเรื่องของนางหรือเปล่าล่ะ
นางจะห่วงพวกเราทำไม
แล้วเจ้าจะห่วงนางทำไม นางปล้นเจ้า นั่นเป็นเรื่องอดีต เจ้าจับนางและลงโทษนาง นั่นเป็นเรื่องอนาคต แต่ว่าปัจจุบัน กำลังอยู่กับพวกเจ้าแล้วในตอนนี้ เจ้าจะเข้าใจว่า สิ่งที่ทำให้เจ้าเจ็บปวดนั้น คืออะไร
ท่าน